โห เฮ้ยอุ๊ยผิวมันเนียนขึ้นมากเลยนะเนี่ย ว่าไงคะคนสวย รีวิวหน่อยสิจ๊ะ ว่าสบู่มันใช้ดีไหม ผีหลอก ใครกันที่เรียกฉันมามืดตื้อตือ ว้ายตายแล้ว เสื้อลอยได้นะ
คนเว้ยไม่ใช่เสื้อ
น้ำหวานเป็นแม่ค้าอาหารตามสั่ง อายุ ยี่สิบ ปลายๆ เธอมีความฝันที่จะให้ผิวของตัวเองขาวผ่องใสเหมือนดาราในทีวี แต่ไม่ว่าจะลองใช้ครีมบำรุงหรือเครื่องประทินผิวแบบไหนแบบไหนก็ไม่ทำให้เธอขาวแบบในโฆษณาได้เลย
หรือว่ามันจะเป็นไปไม่ได้กันนะ กลุ้มใจอะไรเหรอน้องหวาน พี่เห็นถอนใจมาสักพักแล้วนะ อืมไม่มีอะไรหรอกเจ๊ หนูแค่เซ็งๆนิดหน่อย ใช้ครีมบำรุงตั้งหลายตัวแล้ว แต่ก็ไม่เห็นขาวขึ้นสักที อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่จริงๆ ช่วงเนี้ยคนรู้จักของพี่ก็ได้ลองใช้สบู่สมุนไพรแล้ว เห็นว่ามันดีมากเลยล่ะ พี่เห็นว่าเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ โห มันจะเป็นไปได้เหรอเจ๊ แค่สบู่สมุนไพรเนี่ยนะ หนูใช้ครีมราคาเป็นพัน ยังไม่เห็นผลขนาดนั้นเลย พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจริงไหม ก็เลยไปหาซื้อมาบ้างกะว่าจะลองดูสักหน่อย หวานอยากจะเอาไปลองเองไหมล่ะ พี่เพิ่งซื้อมายังไม่ได้แกะใช้เลย อืมลองสักหน่อยก็คงไม่เสียหายแล้วมั้ง ขอบคุณนะคะเจ๊
หลังจากที่น้ำหวานรับสบู่สมุนไพรมาจากเจ๊บัว ลูกค้าร้านอาหารตามสั่งของเธอที่สนิทกัน น้ำหวานก็ไปลองใช้สบู่ตั้งแต่คืนนั้น และหลังจากที่อาบน้ำเสร็จ น้ำหวานก็รู้สึกว่าผิวของตัวเองมันชุ่มชื้นอย่างเห็นได้ชัด
โห เฮ้ยอุ๊ย ผิวมันเนียนขึ้นมากเลยนะเนี่ย ไว้พรุ่งนี้เช้า ลองใช้อีกรอบดีกว่า บางทีฉันอาจจะได้ขาวขึ้นเร็วกว่าที่คิด
น้ำหวานนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก่อนจะปิดไฟนอน หวังว่าในตอนเช้าหลังจากอาบน้ำและใช้สบู่สมุนไพรอีกครั้ง ตัวเธอจะขาวขึ้นตามที่เธอใฝ่ฝัน โดยที่เธอไม่รู้เลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความโชคร้ายที่เธอจะได้เผชิญหลังจากนี้ เช้าวันใหม่ได้มาถึง น้ำหวานเปิดร้านอาหารตามสั่ง เหมือนที่ทำเป็นประจำ แต่ที่ต่างออกไปก็คือ น้ำหวานที่เปรียบเสมือนเป็นคนใหม่ ผิวของเธอผ่องขาวใส ราวกับเป็นดารานางแบบ และลูกค้าก็เข้ามาที่ร้านของเธอเยอะขึ้น จนบรรยากาศคึกครื้นมากกว่าปกติ
คุณพี่ทานอะไรดีคะวันนี้
<laughs> เฮ้ย ขอกระเพราหมูกรอบแล้วกันนะครับน้อง
ใส่ไข่ดาวด้วยไหมคะ
ต้องใส่เพิ่มกี่ฟองอะน้องถึงจะมองพี่เป็นคนพิเศษเหรอครับ เฮ้ย มึงไม่มีอะไรแล้วไม่ใช่เหรอวะ มาเล่นมุกจีบแม่ค้าซะงั้น เฮ้ย อย่ามาสกัดดาวรุ่งสิวะ มามงมาเมียอะไร แค่น้องขยักคิ้วอะต้นงิ้วก็แค่ถั่วงอกแล้วโว้ย <laughs>
แหม พวกพี่นี่แล้วก็ หนูรู้ว่าหนูสวยแต่รีบสั่งก็ดีนะคะ ลูกค้าคนอื่นเขารออยู่นะ
เธอช่วยมาเสิร์ฟได้ไหมคนดี ช่วยมาเสิร์ฟตรงนี้ ที่หัวใจไม่เอาเส้นเล็กและก็เส้นใหญ่ แต่ขอเส้นใจก็พอแวว เป็นไงครับท่านผู้ชม ลองหลบลิขสิทธิ์งื้อ โหโห โดมันแดะ ร้องเพลงบอกอายุเลยนะเนี่ย ร้านอาหารตามสั่งมาร้องเพลงก๋วยเตี๋ยว พี่เอาหมูกรอบคั่วซอสสุกี้กันละกัน ส่วนไอเนี่ยก็เอาไข่ดาวให้มันฟองเดียวก็พอ สองฟองมันกินไม่หมดหรอก
โอเคค่ะพี่ไปนั่งรอด้านในได้เลยนะคะ
น้ำหวานพึงพอใจกับสรรพคุณของสบู่สมุนไพรนี้มาก ความฝันที่อยากจะขาวของเธอได้กลายเป็นจริง คืนวันหนึ่ง ในระหว่างอาบน้ำ เธอก็นึกขึ้นได้ว่าจะโทรไปหาเจ๊บัว เพื่อบอกให้อีกฝ่ายรู้ว่าสบู่ใช้ได้ผลจริง และจะได้ถามด้วยว่าจะหาซื้อสบู่แบบนี้ได้ที่ไหน แต่ทันทีที่เธอเปิดประตูห้องน้ำออกมา เธอก็ได้พบกับภาพอันน่าสะพรึงกลัว
ว่าไงคะคนสวย รีวิวหน่อยสิจ๊ะ ว่าสบู่มันใช้ดีไหม ใช่แล้วจ้าคนสวย ภาษาไทยเรียกผี ภาษาอังกฤษเรียก ghost ภาษาญี่ปุ่นเรียก โอบา ผีหลอก
เมื่อน้ำหวานได้พบประสบการณ์ขนหัวลุกในคืนนั้น เช้าวันถัดมา เธอก็ปิดร้านเพราะจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แต่ก็นั่งอยู่ที่ร้านอาหารของตัวเอง เธอพยายามส่งไลน์ไปหาเจ๊บัวหลายต่อหลายครั้ง แต่เจ๊บัวก็อ่านไม่ตอบ โทรไปก็ไม่ยอมรับสาย จนน้ำหวานรู้สึกว้าวุ่นใจ
อ้าวยายหวาน ได้ยินว่าสวยขึ้นเป็นกอง แต่ไงขอบตาดำคล้ำเป็นหมีแพนด้าแบบนั้นน่ะ ได้ข่าวว่านายกกำลังจะชวนตั้งชื่อให้อยู่นะเนี่ย แต่จะว่าไปสมัยนี้เขาก็ต้องเป็นหมูเด้งเท่านั้นน่ะนะ ไม่มีใครสนใจแพนด้าละ
ให้หมาย ยังอย่ากวนประสาทตอนนี้ได้ไหมวะ เมื่อคืนฉันเพิ่งโดนผีหลอกมาเนี่ย สลบไปตอนไหนไม่รู้ ตื่นมาปวดหัวจี๊ด เหมือนไม่ได้พักเลย
เฮ้ย เจอผีมาเหรอ เรื่องเป็นไงมายังไงเล่าให้ฟังดิ หมายเพื่อนรักคนนี้จะช่วยเอง
น้ำหวานก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น ให้สมหมายเพื่อนที่วิ่งเล่นด้วยกันตั้งแต่ยังเด็กฟัง
เรื่องมันก็ประมาณนี้แหละ
โอ้ย ขนลุก ขนลุกจริงๆเลยนะครับ ไม่ประมาณนี้หรอกยายหวาน น่ากลัวนะเนี่ยโอ้ยขนลุกขนลุก เฮ้ย แต่แกก็โชคดีนะ ที่ฉันมี connection เยอะ มีอาจารย์ดีๆเดี๋ยวพาลัดคิวไปหาที่ตำหนักให้แหละ
อาจารย์ดี อาจารย์ไหนของเอง
หากพูดถึงอาจารย์แล้วล่ะก็ หรือจอมขมังเวทดีๆแล้วล่ะก็ จะเป็นใครไปไม่ได้ เพราะบุคคลคนนี้ เขาก็คือ จอมขมังเวทที่มากวิชาและโด่งดังที่สุดในปัตตภี หมอคางดำยังไงเล่า
เมื่อได้ยินชื่อของหมอคางดำ ย่อมไม่มีใครที่ไหนไม่รู้จัก น้ำหวานเองก็เช่นกัน เธอตอบรับข้อเสนอของสมหมาย และตามเขาไปที่ตำหนักของหมอคางดำในทันที
ไอรู้อยู่แล้วว่าพวกยูต้องมา
โอ้โห อาจารย์ช่างเก่งซะเหลือเกิน สุดยอด อัจฉริยะ ผู้มีในตาทิพย์ อาจารย์โคตรเก่งเลย ผมไม่ได้นัดล่วงหน้านะเนี่ยรู้ได้ยังไงอะ
อ้าวสมัย ยูมาทำเฮียอะไรที่นี่ ไม่ใช่บรูโนกับเจนนี่ที่ไอ้นัดเอาไว้นี่
ปะโถนึกว่าอาจารย์รู้อยู่แล้ว สภาพนี้คิดได้ไงว่าผมเป็นบรูโน่มาทรงแบบนี้ไปทางอาจารย์หน่อยอปฏิโถมากกว่าด้วยซ้ำพอดีผมมีเรื่องอยากจะให้ช่วยกระทันหันน่ะ นี่คือน้ำหวานเพื่อนของผมเอง สนิทกันมาก ตอนเด็กๆได้วิ่งเล่นด้วยกันเลยนะ ไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอดเลย เนี่ยนะ รักกันมากเลยนะ เป็นเพื่อนแบบเพื่อนซีเลยนะ มองหน้าเหมือนไม่อยากรู้เรื่องนี้ เอาเป็นว่ามันไปเจอดีมานิดหน่อยอ่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ พอดีหนูเจอ
ไม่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 ต้องเหลา ไอรู้ทั้งหมดแล้ว หน้ามองคล้ำมาเชียวนะ
หมองคล้ำอะไรอาจารย์ นอกจากขอบตาดำเพราะนอนน้อย น้ำหวานมันก็ผิวขาวผ่องจะตาย
ไอหมายถึงยูนั่นแหละสมหมาย หน้ามองคล้ำแบบนี้ สงสัยช่วงนี้จะตากแดดบ่อยละสิ
โห มาว่าผมหน้าคล้ำไม่ดูตัวเองเลย ในจังหวัดนี้คงไม่มีใครคล้ำเท่าอาจารย์แล้วมั้ง
ไอ้นี่ทะลึ่งแล้วไง มายอกย้อนว่าไอ้ดำ เล่นหัวกันแบบนี้ไม่ต้องเรียกอาจารย์แล้วมั้ง
แน่ใจนะ
หยอก
โอ๊ย นี่ตำหนักหมอผีหรือคณะตลกคาเฟ่กันคะ ช่วยเข้าเรื่องกันสักทีเถอะค่ะ
หูน้ำหวาน พูดได้ไงว่านี่ตลกคาเฟ่ ถ้าตลกคาเฟ่ก็ต้องขำมาเดนี่ไม่ขำสักนิด ฝืดจะตาย คนดูเตรียมคอมเมนต์เลย
น้ำหวานได้เล่าเรื่องทุกอย่างที่เธอเจอมาให้กับหมอคางดำฟัง หลังจากที่หมอคางดำได้ฟังทั้งหมด เขาก็เริ่มเตรียมพิธีกรรม อัญเชิญดวงวิญญาณในทันที
อาจารย์เอาจริงเหรอคะ เรียกผีออกมาถามเนี่ยนะ
แบบนี้ไวที่สุดแล้ว อยู่กับไอไม่มีอะไรต้องกลัว และที่สำคัญที่สุด ไอสัมผัสได้ว่าวิญญาณดวงนั้น ไม่ได้คิดที่จะเป็นปฏิปักษ์กับยูเลย
เชื่อดี เชื่อใจอาจารย์เถอะยายหวาน อาจารย์เขาทำมาตั้งหลายครั้งแล้ว
หลังจากที่อธิบายให้น้ำหวานฟัง หมอคางดำก็เริ่มบริกรรมคาถา ลมพัดโหมเข้ามาภายในห้องจนเปลวเทียนดับลง และในที่สุดร่างโครงกระดูกก็ปรากฏขึ้นด้านหน้าของทุกคน
ใครกันที่เรียกฉันมามืดตื้อตื้อ ไว้ตายแล้ว เสื้อลอยได้นะ
คนไหวไม่ใช่เสื้อ ทั้งพี่ทั้งคนเลยเอาแต่เล่นมุกเยียดสีผิว นี่มันปี สองพันยี่สิบห้า โลกมันไปไกลแค่ไหนแล้ว เดี๋ยวอายก็โพสต์ลงโซเชียลให้ทั่วลงซะเลย
หูบูลลี่มากเลยนิสัยไม่ดีเลยอะรถทัวร์เตรียมจอดเลยนะครับ คอมเมนต์เตรียมมาเลยเม้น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 เลย คนแย่ๆแบบนี้ไม่ควรจะมีในสังคมอีกต่อไปเฮ้ย
แล้วยูจะจุดไฟทำไมวะสมหมาย
ก็ผมหาอาจารย์ไม่เจอให้ทำไงได้ล่ะครับ
ถ้าไม่เจอพ่อมึงสิ
นั่นเสียพ่อเลยหยอกแค่นี้เอง
นี่อายเห็นว่าตอนนี้มันจะยาวเกินไป อย่าให้อายเจออีกเป็นครั้งที่สองนะ
แล้วจะมีครั้งที่สองเหรอคะ
ถ้ามีครั้งที่สองก็อย่าให้มีครั้งที่สามเออโอ้ยเพิ่นเฮ้ย นี่อยู่ก็เอากับเขาด้วยเหรอ พอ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 มาเข้าเรื่องได้แล้ว บอกมาว่าอยู่เป็นใครมาจากไหนแล้ว why อยู่ถึงมาตามติดน้ำหวานแบบนี้
ผีโครงกระดูกสาวเล่าเรื่องทุกอย่างให้หมอคางดำฟัง เธอเล่าว่าสมัยที่ยังมีชีวิต เธอคือนางแบบชื่อว่ามาชา แต่ตอนเสียชีวิต ศพของเธอกลับถูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อบัว ขโมยไปจากหลุม จากนั้นศพของเธอก็ถูกรีดไขมันไปทำสบู่ โดยที่เจ๊บัวก็ได้ทำพิธีกรรม สะกดวิญญาณของเธอไว้ด้วย เพื่อทำให้สบู่เหล่านั้นมีสรรพคุณในการบำรุงผิว ให้งดงามเหมือนมาชา สมัยที่ยังมีชีวิต
ก็ตามที่ฉันเล่าไปนั่นแหละค่ะ ฉันน่ะไม่ได้อยากมาหลอกหลอนอะไรน้องน้ำหวานหรอกนะคะ แล้ว คุณมาช่ามาให้หนูเห็นทำไมเหรอคะ ก็เพราะอยากจะขอความช่วยเหลือน่ะสิจ๊ะ ฉันไปผุดไปเกิดที่ไหนก็มีได้ เพราะถูกยายเจ๊บัวสะกดไว้ และน้องหวานก็เซนส์ดี ฉันก็เลยออกมาให้เห็นได้นี่แหละจ้ะ
สรุปก็คือ โดนสะกดวิญญาณก็เลยหาทางขอความช่วยเหลือสินะ เอาไงต่อดีครับอาจารย์ อาจารย์
โอ้ sorry sorry พอดีอายรู้สึกคุ้นชื่อบัวนิดหน่อย แต่คงไม่มีอะไรละมั้ง เอาเป็นว่าถ้าอยากให้ใครมาสะกด ก็ต้องไปหาเจ้าตัวโดยตรง เพราะว่ามนต์ของใครก็เป็นของมัน จะให้อายซีซัวไปแก้มัวซัวไม่ได้ อยู่พอจะนำทางอายไปหาเจ๊บัวนั่นได้ไหม
หนูก็จะไปด้วยค่ะ เจ๊บัวเป็นต้นเหตุเรื่องทุกอย่าง และหลอกให้หนูใช้สบู่ที่ทำจากคนอีก หนูยอมไม่ได้เด็ดขาด โอเคจ้า ถ้าใครจะไป ก็ตามฉันมาแล้วกันนะคะ เพื่อคลายมนต์สะกดฉันเต็มที่อยู่แล้ว
มาชาได้นำทุกคนมาจนถึงบ้านของเจ๊บัว ซึ่งเป็นที่กบดานของเธอ เพียงแต่สมหมายไม่ได้มาด้วย เพราะต้องรีบกลับบ้านไปให้อาหารสุนัขที่เลี้ยงไว้ จึงมีแค่หมอคางดำและน้ำหวานที่ตามมาชาจนมาถึงที่นี่
เจ๊บัว อธิบายทุกอย่างมาเลยนะคะ อุ๊ยตายดูสิใครมา น้องหวานมาถึงที่นี่ได้ไงกันนะ แต่ในเมื่อเห็นที่นี่แล้ว ก็คงปล่อยให้กลับไปไม่ได้แล้วล่ะ
Stop Stop หยุดตรงนั้นเลย
จอแดน นั่นคุณเหรอ
นี่อยู่คือ บัวไม่ใช่เหรอ Why อยู่มาทำเรื่องแบบนี้ได้ไง
อุ้ย น้องหวาน เรามาที่นี่กันก่อนดีกว่านะ ดูเหมือนทั้งคู่จะมี something อะไรกัน ทั้งหมด ทั้งหมดมันก็เป็นเพราะคุณนั่นแหละค่ะจอแดน ตอนม.ปลายที่โรงเรียนนานาชาติ ฉันอกหักที่คุณไม่รับรักฉัน ฉันรู้ดีว่าหน้าตาของฉันมันธรรมดาบ้านๆ ตั้งแต่ตอนนั้น ฉันก็เลยหาทางทุกวิธีเพื่อที่จะสวยขึ้น คุณจะได้สนใจฉันบ้าง
โอ้ย เป็นคนหล่อนี่มันลำบากจริงๆ ตอนนั้นไอก็แค่โฟกัสกับการเรียนเท่านั้น อีกอย่าง นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่อยู่จะมาสะกดวิญญาณใครก็ได้ เพราะฉะนั้นปลดปล่อยวิญญาณมาชาเข้าไปเถอะ
จอแดน คุณเข้าข้างยายผีนั่นงั้นเหรอ คุณหลงมันใช่ไหม ดี ถ้าฉันไม่ได้หัวใจคุณ ก็ต้องไม่มีใครได้
ความหึงหวงของเจ๊บัวทำให้เธอหน้ามืดตามัวและคลุ้มคลั่ง เธอรวบรวมพลังไสยเวททั้งหมดที่มี จนลมพัดโหมกระหน่ำ แม้ว่าตามปกติแล้วในห้องนี้จะไม่มีลมเข้ามาถึงก็ตาม หมอคางดำรู้สึกว่าท่าไม่ดี เพราะที่นี่เป็นอาณาเขตของผู้ใช้คุณไสยคนอื่น ถ้าวัดพลังกันยังไงตนเองก็เสียเปรียบแน่ๆ เขาจึงตัดสินใจที่จะทำบางอย่าง
เอา ถึงเวลาที่เราจะได้ เดี๋ยว นี่คุณทำอะไรน่ะ
อ้ายผิดเองที่ดูดีมากไป อ้ายผิดเองที่หล่อเกินห้ามใจ อ้ายรู้ดีที่ทำให้อยู่ข้างใคร อ้ายกำลัง dance ยังไงล่ะ baby
ตายแล้ว เป็นเธอแบบเนี้ย มันบัดสีที่สุด เฮ้ย แต่ฉันจะบอก แต่ในเมื่อได้โอกาสดีแบบนี้แล้วก็ เอานี่ไปกิน อ้า
หลังจากที่เจ๊บัวหมดสติไป สถานการณ์ความวุ่นวายมันก็สงบลง และเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก เจ๊บัวก็ได้สติลืมตาตื่นขึ้นมา
You wake up แล้วสินะ
จอแดน คุณคงจะเกลียดฉันแล้วสินะคะ
I ไม่โกรธ you เลย แต่ you ก็ต้องรับผลจากการกระทำ bad bad ของตัวเอง ทั้งน้ำหวาน ทั้งมาชา ต่างก็เป็นเหยื่อจากสิ่งที่ you ทำ
ใช่ค่ะ หนูเข้าใจนะคะว่าเจ๊อยากสวยเพื่อคนที่เจ๊รัก เพราะหนูก็อยากสวย แต่มาหลอกใช้กันแบบเนี้ย บอกตามตรงว่าหนูเสียความรู้สึกมากนะคะ ทั้งๆที่หนูไว้ใจเจ๊มาโดยตลอดแท้ๆ นอกจากขโมยร่างฉันไปปูยีปูยำทำสบู่ยังไม่พอ มาสะกดวิญญาณฉันอีก ถ้าฉันไม่กลัวบาปกรรมคงสาปแช่งไปแล้วนะ ขอโทษนะน้ำหวาน มาชา ฉันสำนึกผิดแล้วล่ะ ฉันจะปลดปล่อยวิญญาณมาชา และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ นอกจากนั้น ฉันก็จะไปมอบตัวกับตำรวจด้วย ได้โปรด ทั้งคู่ช่วยอโหสิกรรมให้ฉันทีนะ ฉันไม่ได้อยากจองเวรอะไรกับใคร ถ้าปลดปล่อยวิญญาณฉัน ฉันก็จะอโหสิกรรมให้แล้วกัน เพราะฉันอยากจะไปพบหน้าจะแย่แล้ว จะไปเป็นนางฟ้า จีบเทวดาหล่อๆจริงๆ หนูก็ไม่ใช่คนดีอะไรที่จะให้อภัยง่ายๆ แต่เห็นแก่ความสัมพันธ์ของเรา ถ้าเจได้ชดใช้ความผิดของตัวเองเมื่อไหร่ ครั้งนี้หนูจะยกโทษให้แล้วกัน
เมื่อปรับความเข้าใจกันได้แล้ว เจ๊บัวก็ขอบคุณมาช่าและน้ำหวาน เธอปลดปล่อยวิญญาณของมาช่าจนไปสู่สุคติ และมอบตัวกับตำรวจข้อหาที่เธอลักลอบขโมยศพของมาชา ซึ่งหมอคางดำก็ให้คำมั่นสัญญากับเธอไว้ว่า หากพ้นโทษเมื่อใดและกลับตัวกลับใจได้แล้ว เขาก็ยินดีที่จะเริ่มใหม่กับเธอเสมอ
อุ้ยไทยหมาโกลเด้น <laughs> อ้าว โทรศัพท์ ฮัลโหล สวัสดีครับ อ้าว พี่ใบหนาดเหรอ ปะโถเอ้ย ไม่เจอกันตั้งนานนะพี่ยังเห็นผีอยู่หรือเปล่า เห็นเหรอ เห็นหนักกว่าเดิมด้วยเหรอ เฮ้ย อย่างพี่ไม่ต้องกลัวหรอกนะแค่เห็นผีมันเรื่องจิ๊บจ้อย เคยทั้งด่าผีเคยถีบผีมาแล้วไม่ใช่เหรอ กลัวอะไร ฮะ รอบนี้มันหนักกว่าเดิมเหรอ เรื่องใหญ่กว่าเดิมด้วยเหรอ อย่างนั้น ผมมีคนคนหนึ่งจะแนะนำให้รู้จัก รับรองว่าตอนหน้าสนุกแน่ เชื่อผมไหมล่ะคุณผู้ชม <laughs> ทิ้งเครดิตแบบแหววเวว <laughs>